อุ้ย อุ้ย กระพง อุ้ย อุ้ย นี่ไง กูเราแม่งไม่แดกเหยื่อกูกูเรากูเรา นี่ มันต้องแบบนี้กล้องกดไปไหมเนี่ยกด เรา อ่าดู ดู ต้องแบบนี้ อ่า สวยงาม เต็มปาก เต็มคำบุเรา ตัวนี้รวมสองโลครับ ดูครับเต็มคำแป๊บนึงนะแบงค์แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอทำคลิปก่อนครับ กัดใกล้ๆเฮ้ยสองหูกัดแบบ เยอะเราเยอะมากอะบอลเนี้ย เราเยอะมาก โอ้แบบ ผมหลุดไปหลายตัวมากเลยนะ เออจะหลุดอีกแล้ว เย้ ผมขอถ่ายคลิปหน่อย ดูครับดูไซส์